คนเกิดแต่ละวันควรมีลูกวันไหนดี และควรมีกี่คน จึงจะเสริมดวงในทุกด้าน สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่ง และมีความสำคัญมากในชีวิตของคนที่เป็นพ่อและแม่ นั่นก็คือลูก ลูกไม่ใช่แค่สมาชิกใหม่ในครอบครัว แต่เป็นสิ่งที่มีชีวิตและมีพลังส่งผลกับดวงชะตาของพ่อและแม่โดยตรงค่ะ ถ้าพ่อแม่เลือกได้ว่า ควรจะมีลูกกี่คนและเกิดวันไหนกันบ้างนะคะ ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และเรื่องของความรัก ตัวเลขเหล่านี้นะคะ วันเกิดเหล่านี้จะช่วยเสริมพลังชีวิตที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ธาตุประจำวันคือธาตุไฟ เป็นคนที่มีนิสัย มั่นใจ ร้อนแรง มีอำนาจ ลูกที่เหมาะสมนะคะ ลูกที่เกิดวันพฤหัสบดีหรือวันศุกร์ค่ะ จำนวนลูกนะคะ ควรมี2คนค่ะ เหตุผล ลูกที่เกิดวันพฤหัสบดีจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของสติปัญญาและเกียรติยศ ส่วนลูกที่เกิดวันศุกร์นะคะ จะช่วยส่งเสริมความอ่อนโยน ลดความแข็งของคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ค่ะ ลูกจำนวน2คนนะคะ เหมาะสมกับพลังไฟ ไม่มากไป ไม่น้อยไปค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จะช่วยเสริมในเรื่องของการงาน การเจรจา ชีวิตครอบครัวสมดุล ไม่เครียดมาก ลูกจะพาโชคลาภ ชื่อเสียง เกียรติยศ และความเจริญมาให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ส่วนท่านนะคะที่เกิดวันจันทร์ เป็นธาตุดิน มีนิสัย สุภาพ อ่อนโยน แต่เจ้าความคิด ลูกที่เหมาะสมนะคะ ควรเป็นลูกที่เกิดวันพุธกลางวันหรือวันเสาร์ค่ะ จำนวนลูกที่เหมาะสมนะคะ 3 ท่านค่ะ 3 คนนะคะ เหตุผลคือ ลูกที่เกิดวันพุธกลางวัน จะช่วยเสริมเรื่องพลัง อำนาจ สื่อสารเรื่องของการเงิน ลูกที่เกิดวันเสาร์นะคะ เสริมความมั่นคง ความอดทน ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งค่ะ เลข3นะคะ จะช่วยเสริมความก้าวหน้า เป็นเลขมงคลนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์เลยค่ะ ผลลัพธ์นะคะ ลูกจะช่วยส่งเสริมการเงิน ธุรกิจ มีลูกหลายคนนะคะ จะช่วยให้คนที่เกิดวันจันทร์ไม่เครียดกับอารมณ์ของตัวเอง ลูกจะช่วยเสริมความเป็นผู้นำทางบ้านค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ เป็นธาตุลม นิสัยใจร้อน ชอบเคลื่อนไหว ไม่ชอบอยู่นิ่ง ลูกที่เหมาะสมนะคะ คือลูกที่เกิดวันอาทิตย์ หรือวันศุกร์ค่ะ จำนวนลูกนะคะ 1 ท่านค่ะ หรือ 1 คน เหตุผล ลูกที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ จะช่วยเสริมพลังอำนาจวาสนาบารมีให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ส่วนลูกที่เกิดวันศุกร์นะคะ จะช่วยถ่วงเรื่องของอารมณ์ เพิ่มพลังศีลค่ะ จำนวนลูก1คนนะคะ เหมาะกับคนที่เกิดวันอังคารที่ต้องโฟกัสค่ะ ผลลัพธ์นะคะ ลูกจะช่วยให้จิตใจสงบขึ้น เสริมความสำเร็จทางด้านการงาน ทางภาคสนาม ธุรกิจ ลูกจะมีดวงนะคะ นำโชคให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ส่วนท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ เป็นธาตุน้ำค่ะ มีนิสัยฉลาด คล่องแคล่วว่องไว มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดค่ะ ลูกที่เหมาะสมนะคะ คือลูกที่เกิดวันศุกร์หรือวันจันทร์ค่ะ จำนวนลูกที่เหมาะสมคือ 2-3 คนนะคะ เหตุผลคือ ลูกที่เกิดวันศุกร์จะช่วยส่งเสริมด้านศิลปะและความสัมพันธ์ ส่วนลูกที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะช่วยเสริมในเรื่องของจิตใจค่ะ มีเมตตา มีความอ่อนโยนค่ะ เลข 2 และเลข 3 นะคะ เป็นเลขเสริมมงคล ด้านการเจรจาการสื่อสารและโชคลาภค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ลูกจะนำพาความสำเร็จทางด้านธุรกิจ เสริมเสน่ห์และก็โอกาสใหม่ๆนะคะ และทำให้ครอบครัวอบอุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เป็นธาตุไฟผสมดินค่ะ นิสัยนะคะ เป็นคนลึกลับ เดาใจยาก มีพลังในตัว ลูกที่เหมาะสมนะคะ คือลูกที่เกิดวันเสาร์หรือวันอังคารค่ะ จำนวนลูกนะคะที่เหมาะสมคือ 2 คนค่ะ เหตุผล ลูกที่เกิดวันเสาร์จะช่วยเสริมพลังนิ่งนะคะ ให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ และลูกที่เกิดวันอังคารจะช่วยเสริมความกล้า ความเคลื่อนไหวต่างๆ ให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เลข 2 นะคะ คือเลขของความสมดุลนะคะ สำหรับพลังที่ซ่อนเร้น ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ลูกจะนำพาการเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงค่ะ ช่วยให้ชีวิตมีทิศทาง ช่วยเสริมโชคลาภนะคะ และมรดกค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ธาตุดินค่ะ นิสัยเจ้าหลักการ เป็นผู้ให้คำปรึกษานะคะ ช่างเจรจา รักความยุติธรรม จอมวางแผนค่ะ ลูกที่เหมาะสมคือ ลูกที่เกิดวันจันทร์หรือวันพุธกลางวันนะคะ จำนวนลูกที่เหมาะสม 1 หรือ 2 คนค่ะ เหตุผล ลูกที่เกิดวันจันทร์จะเสริมความละมุน ลดความเคร่งเครียดค่ะ ส่วนลูกที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ จะช่วยเรื่องของการเจรจาธุรกิจต่างๆค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ไม่เหมาะที่จะมีลูกมากเกินไป เพราะว่าเป็นคนที่เหนื่อยใจง่ายค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ลูกจะนำพาโอกาสดีๆมาให้ เสริมเรื่องของชื่อเสียง เกียรติยศ ความมั่นคง เป็นกำลังใจค่ะ ยามเหนื่อยจากการทำงานนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ เป็นคนที่เกิดธาตุน้ำ นิสัย รักสวย รักงาม มีเสน่ห์ อ่อนโยน ลูกที่เหมาะสมนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ ก็คือ ลูกที่เกิดวันพุธกลางวัน หรือวันอาทิตย์ค่ะ จำนวนลูกที่เหมาะสมนะคะ คือ 2-3 คนค่ะ เหตุผล ลูกที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ จะช่วยส่งเสริมสติปัญญาและเงินทองค่ะ ลูกที่เกิดวันอาทิตย์จะเพิ่มเรื่องของพลังอำนาจวาสนาและบารมีค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เหมาะที่จะมีลูกเยอะค่ะ เพื่อเติมเต็มในเรื่องของอารมณ์ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ลูกจะส่งเสริมนะคะ ชื่อเสียง โชคลาภนะคะ ช่วยส่งเสริมในเรื่องของพลังความรักในครอบครัวค่ะ และมีแรงผลักดันให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและธุรกิจต่างๆนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ เป็นคนที่เกิดธาตุดินนะคะ นิสัยมั่นคง ขยัน หนักแน่น ลูกที่เหมาะสมนะคะ คือลูกที่เกิดวันศุกร์หรือวันพฤหัสบดีค่ะ จำนวนลูกที่เหมาะสมนะคะ 1-2 คนค่ะ เหตุผล ลูกที่เกิดวันศุกร์นะคะ จะช่วยเติมในเรื่องของความอ่อนโยน อ่อนหวาน ละมุนค่ะ ส่วนลูกที่เกิดวันพฤหัสบดี จะช่วยเพิ่มความสงบ ความคิดรอบคอบ มีเหตุมีผล นักวางแผนค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ มักหนักใจ คิดเยอะ คิดมาก จึงไม่ควรมีลูกเกิน2คนค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ ลูกจะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ และช่วยเสริมความมั่นคงและชื่อเสียง ดึงดูดทรัพย์และโอกาสดีๆเข้ามาให้นะคะ จากที่เราฟังกันมานะคะ จะเห็นได้ว่าการที่เลือกวันเกิดของลูก ให้เหมาะกับวันเกิดของพ่อแม่นั้น ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นศาสตร์แห่งการเสริมความสมดุลนะคะ ให้กับชีวิต ลูกคือพลังชีวิต พลังใจ และพลังดวงค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่นะคะ วางแผนเรื่องการมีลูก โดยดูจากจำนวนและวันเกิดที่เหมาะสม ก็จะส่งเสริมให้ครอบครัวนะคะ ดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่น เจริญรุ่งเรือง และมีพลังสนับสนุนกันอย่างกลมกลืนค่ะ